จะมาฝึกเดาะแบดนะครับ นี่นะครับไม้แบดผม อันนี้ไม่มีสติกเกอร์นะครับ จะฝึกตีแบบท่าเสิร์ฟเบาๆครับ ให้ตะแคงแบบนี้ครับตะแคงแล้วก็ตีเบาๆครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ อีกท่าหนึ่งผมเพิ่งรู้ ให้จับแบบนี้ ทำแบบนี้เหมือนท่าแดบอะครับ แบบนี้ ให้จับทุกคน จับแบบเป็นรูปแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นรูปแบบนี้ แล้วก็ถ้าจับ อย่าจับแบบกำแบบนี้นะครับ ให้จับแบบนี้ เห็นไหม ให้สั่นตรงแบบนี้ แบบนี้ พอลงมาให้ พอค่อยๆชักมา พอลงมาแล้วให้เปลี่ยนหน้าให้เป็นแบบนี้ โอเคไหมครับ ดู ผมจะทำให้ดูนะ แบบนี้จะยากนะครับ ทำให้ดูนะครับ ยากอีกแล้ว อันนี้ของจริงเลย เนี่ยครับ มันก็จะแรงและก็สูง จะมาฝึกสอนเดาะแบบแบ็คครับ แบ็คแฮนด์นะครับ เดาะแบบแบ็คแฮนด์ ให้จับแบบยังไงวะ อ๋อ ให้จับแบบพลิก ให้จับแบบนี้ครับ ให้จับมือแบบเป็นหลังมือแบบนี้ แล้วเดาะ เดาะ เดาะ ผมก็กำลังฝึกอยู่นะ เดาะ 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 เดาะไป เดาะ เดาะ ไป ถ้าเวลาตีแบบเนี้ย มันจะพุ่งไกล แต่ไม่ค่อยไกลมาก แต่ถ้าตีแบบเนี้ย ถ้าส่งแรงไปเยอะ คู่ต่อสู้จะไม่ต้องตีเลย เพราะถ้าเขายิ่งตีกลับ พอเราทำแบบนี้มันแรงขึ้นใช่ไหมครับ มันก็จะเด้งไปตามที่เราแรงตีของเราครับ เพราะฉะนั้นกะแรงดีๆ นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เลยครับ ขอบคุณครับ